ถ้าหากมีสติคมชัด ทำอะไรก็แม่นยำชัดเจน ลองสังเกตก็ได้ ยิ่งมีสติคมชัดเท่าไหร่ ยิ่งค้นพบตนเองเท่านั้น คนที่มีสติคมชัดจริงๆ เขาจะไม่มัวแสวงหาครูอาจารย์ เข้าคอร์ส หาโคชชิ่ง หาคำตอบจากภายนอกหรอก เพราะเขารู้ว่ายิ่งตนเองมีสติคมชัดมากเท่าไหร่ เขายิ่งรู้ว่าตนเองต้องการสิ่งใด มีเป้าหมายอยากทำอะไร เขาจึงรู้ว่าตนเองคือใครด้วย รักอะไร ชอบอะไร ดังนั้นเขาจึงเลิกพึ่งพิงจากวัตถุภายนอกทั้งหมด แล้วค้นพบคำตอบจากภายในจิตวิญญาณของเขานั่นเอง สำหรับใครที่กำลังค้นหาตนเอง ว่าอะไรสิ่งที่ใช่เป็นของตนเอง งานอะไรที่ฉันรัก คนรักไหนที่เหมาะสมกับฉัน แนะนำฝึกสติให้คมชัด จากนั้นการกระทำภายนอกจะชัดเจนและแม่นยำ ดังนั้นต่อไปนี้ เวลาทำอะไรขอให้มีสติเข้าไว้ การมีสติให้คมชัด ก็ต้องอาศัยการฝึกฝนด้วยนะ สิ่งนั้นก็คือการภาวนา ยิ่งภาวนามากเท่าไหร่ ยิ่งมีสติคมชัดขึ้น ทำอะไรก็ชัดเจนตรงไปตรงมา กล่าวคือสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง อย่างเช่น มองต้นไม้ ดอกไม้ เราก็จะสัมผัสกับความงามของธรรมชาติ มองอะไรได้ตามความเป็นจริง การมองอะไรได้ตามความเป็นจริงเนี่ยแหละ ทำให้เราเข้าถึงสัจจะต่อสิ่งนั้น เห็นใบไม้ร่วงหล่น ก็รู้ว่าโลกนี้อนิจจังไม่เที่ยงแท้ หรือเห็นนกถลาล่อนบิน ก็รับรู้เห็นความงามของนกมันเป็นธรรมชาติ ทุกอย่างก็ต้องมีเกิดมีดับ เมื่อเรารับรู้ฝึกเห็นตามความเป็นจริง เราจะได้ปล่อยวางกับสิ่งทั้งปวง ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เอาอะไรเลยนะ แต่หมายถึงการเห็นความงามสิ่งต่างๆขณะมีสติคมชัด เป็นสิ่งที่งดงามมากๆ มันทำให้เข้าถึงสัจธรรมบนโลกใบนี้ อีกทั้งทำให้เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงด้วย ฉันหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์กับเธอไม่มากก็น้อย เพราะการมีสติคมชัดทำให้ค้นพบตนเองที่แท้จริง อีกทั้งเห็นความงามสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ โดยเฝ้ามองการเกิดดับธรรมชาติบนโลกใบนี้ เมื่อฝึกจิตภาวนาขณะปฏิบัติจิตแบบนี้ เธอก็จะได้ไม่ทุกข์ กังวล เศร้า และเสียใจมากเกินไปนั่นเอง ขอขอบคุณบทความดีๆ จากแอดมินเพจ ศาสนารักและเมตตา แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีค่ะ